อะไรนะแม่
ไม่เห็นมันฟันเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย คือพอดีผมขับผ่านมาทุกคนที่จังหวัดขอนแก่นตรงสี่แยกตรงนี้ครับมีน้องผู้เสียหายถูกวัยรุ่นฟันเหรอแล้วแล้วนิ้วขาดเลยเหรอมาได้กันสองคนเหรอครับ
ถ้าหนูถ้าหนูไม่เอามือกั้นก็โดนหัวหนู
แล้วเป็นคู่อริเหรอหรือยังไงทำไมถึงโดนได้อ่ะ
ไม่ไม่ได้รู้จัก
พี่เกดว่าไปโรงพยาบาลก่อนดีกว่าไหมครับตอนนี้แถวนี้มีกล้องวงจรปิดไหมเนี่ย อ๋อนี่ไงนี่ไงมุมนี้มุมนี้มีกล้องวงจรปิดนิ้วน้องกำลังจะขาดนะครับถูกฟันครับไอ้เหี้ยนี่คือกลางเมืองขอนแก่นควยกูนึกว่าโฟคิงไอ้สัตว์มันอุกอาจมากมันแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายมันแบบทำแบบไอ้เหี้ย น่ากลัวจังวะ โอ้โห
ทุกๆคนครับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นระหว่างกลางดึกคืนหนึ่งที่ผมกำลังขับรถกลับสตูดิโอ
ไอ้วัยรุ่นกลุ่มเนี้ยสิบกว่าคนก่อตัวกันขึ้นมาแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวเอามีดไล่ฟันคนอื่นพ่อแม่มันจะออกมาพูดหรือเปล่าว่าลูกแม่งเป็นคนดีนี่มันเข้าข่ายการพยายามฆ่านะจะบอกให้มีคนเอามีดมาฟันมือขาดเราจะไม่ยอมเราจะไม่ให้พ่อแม่มันเอากระเช้ามาไหว้เราเราจะไม่ให้มันมากราบตีนเราแล้วเรื่องนี้จบไม่ ชาวขอนแก่นทั้งหมดกำลังไม่ปลอดภัยจากไอเด็กพวกเหี้ยนี้จุดที่เกิดเหตุตรงนี้อยู่ห่างจากสตูกูไม่เกินหนึ่งกิโลเมตรมันใกล้มากแล้วกูต้องผ่านตรงนี้ในการเข้าสตูดิโอกูทุกวันนะมึงมอต้นสิบกว่าคน สี่ถึงห้า คันขับมอเตอร์ไซค์ไล่ล่ากลางเมืองกรุงขอนแก่นแล้วฟัน
และนี่ก็คือคลิปวิดีโอเหตุการณ์จริงที่ผมบังเอิญไปเจอน้องผู้เสียหายคนนี้เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงเราจะตามจับคนร้ายที่ไล่เอามีดฟันคนได้หรือไม่นิ้วของน้องที่โดนฟันจะเป็นยังไงกับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้จากปากของผู้เสียหายกันได้เลยครับ
ทุกคนครับและนี่คือแบรนด์ขนมไฮโยเจลลี่ของเรากับหนึ่งล้านซองตรงหน้าของทุกคนตรงนี้ครับกิจกรรมเยอะแยะมากมายในไฮโยเจลลี่อย่าลืมไปติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมหนึ่งลังแจกเสื้อพร้อมลายเซ็นแก๊ง HI-END เฮ้ย นี่แหละ
ขอดูเสื้อใหม่หน่อย
นี่มาแล้ว และนอกจากนั้นครับเรายังมี photocard อีก หนึ่งพัน ใบที่ฉลองเปิดตัวสินค้าใหม่ เจ็ด วันสุ่มแจก หนึ่งพัน ใบยังมีกิจกรรม fan meet นะครับ สิบสาม มกราคมนี้แล้วเจอกันครับผมกับไฮโยเจลลี่อย่าลืมไปสแกนสั่งกันนะครับ ฮัลโหลโอเคบาสได้ยินเสียงพี่ชัดไหม
ชัดอยู่ครับเสียงชัดอยู่ครับ
จากเมื่อคืนที่เกิดเหตุอ่ะพี่ก็ขอเบอร์น้องบาสมาน้องบาสกับแฟนของน้องบาสที่ชื่อว่าปลื้มตรงจุดนั้นใจกลางเมืองขอนแก่นมีเด็กวัยรุ่นขับมอเตอร์ไซค์ห้าหกคันพร้อมกับพวกขับตามน้องบาสกับน้องปลื้มจนมาถึงจุดเกิดเหตุแล้วก็มีการเอามีดฟันไปที่บาสแล้วก็ปลื้ม
ใช่ครับ
นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะนี่มันคือการพยายามฆ่าคนกลุ่มนี้ทั้งหมดสิบกว่าคนเนี่ยเป็นเยาวชนอายุประมาณแบบ สิบสาม สิบสี่ คือมหนึ่งมสอง
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วทั้งเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นที่จังหวัดที่พี่อยู่มันหมายความว่า ทุกคนที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่นก็ไม่ปลอดภัยพ่อแม่พี่น้องและประชาชนทุกคนในจังหวัดขอนแก่นกำลังตกอยู่ในอันตรายเพราะมันมีไอ้วัยรุ่นกลุ่มเนี้ยสิบกว่าคนก่อตัวกันขึ้นมาแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวเอามีดไล่ฟันคนอื่นหมายความว่าใครก็ตามก็อาจจะถูกไอ้เด็กพวกกลุ่มพวกเคี้ยเนี้ยทำร้ายร่างกายจนถึงชีวิตได้ทั้งนั้นโหแม่งส้นตีนมากเลยวะไอเด็กพวกเคี้ยนี้แม่งคือแบบพี่แกไม่รู้ว่ามันถูกปลูกฝังถูกเลี้ยงดูมายังไงนะพ่อแม่มันเนี่ยจะเป็นแบบไหนพ่อแม่มันจะรู้ไหมว่าลูกมันเนี่ยมีพฤติกรรมแบบนี้พ่อแม่มันจะออกมาพูดหรือเปล่าว่าลูกแม่งเป็นคนดีเวลาที่เกิดเหตุนั้นคือเวลาห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืนนะนั่นแปลว่าไอเด็กพวกเคี้ยเนี้ยเนี่ยยังไม่กลับบ้านพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยปล่อยให้ลูกออกมาเที่ยวสร้างความเดือดร้อนปัญหาให้กับคนอื่นแบบนี้ได้ยังไงวะนี่มันเข้าข่ายการพยายามฆ่านะจะบอกให้ไอเด็กพวกเคี้ยเนี้ยติดคุกหัวโตนะมันรู้หรือเปล่าเนี่ยจะเที่ยวเอามีดมาไล่ฟันคนอื่นเขาแบบเนี้ยเชื่อเดี๋ยวนะถามก่อนตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างครับ
ผมก็โอเคแล้วครับมีปวดแผลนิดหน่อยครับส่วนปื้มก็ออกมาจากห้องผ่าตัดเมื่อกี้ครับ
ตอนนี้ปื้มออกมาจากห้องผ่าตัดแล้วแสดงว่าตอนนี้ก็คือได้รับการผ่าตัดเรียบร้อยแล้วแล้วนิ้วอาการเป็นยังไงบ้างสรุปแล้วนิ้วขาดแล้วต่อได้ไหม
ก็พัก ต่อได้ครับแต่ยังไม่ถามหมอว่าร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยัง
ได้คุยกับปื้มหรือยัง
ยังไม่ได้คุยครับเพราะว่ามีอาการมึนครับ
มึนน่าจะมึนจากยาสลบเชี่ยแล้วแม่งจะต้องอยู่อย่างหวาดระแวงอ่ะต่อจากเนี้ยบาสแม่งจะอยู่ยังไงอย่างปกติวะความรู้สึกสภาพจิตใจตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
คือผมไม่เท่าไหร่ครับแต่ปลื้มครับแฟนผมคือแบบจิตใจย่ำแย่มากเมื่อคืนร้องไห้หลายรอบมากครับ
คือแม่งอยู่ดีๆอ่ะก็ต้องมาเจอเหตุการณ์ที่มีคนเอามีดมาฟันมือขาดมือ
ก็
จะใช้งานได้ปกติหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยอ่ะใช่ไหมครับ
ใช่ครับยังไม่รู้เลยว่าจะใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมครับ
โอเคอย่างนี้เรื่องของคดีความเนี่ยเดี๋ยวพี่แกช่วยปรึกษาทนายแล้วเดี๋ยวเราคุยปรึกษาหารือกับทนายกันเกี่ยวกับการวางแผนที่จะดำเนินคดีขั้นตอนต่อจากนี้สเต็ปจะต้องทำยังไงเพื่อเอาพวกเด็กเวรพวกนี้เข้าคุกให้ได้กูอยากเห็นหน้าพ่อแม่มันจริงๆเลย
ผมก็อยากเห็นเหมือนกันครับ
ไอเด็กพวกนี้มันมันอยู่ที่ไหน
คืนผมถามอยู่ครับผมถามน้องว่าเออพวกน้องอยู่บ้านไหนพวกน้องบอกว่าอยู่บ้านหนองไฮครับ
บ้านหนองไฮเหรอจุดที่เกิดเหตุคือกึ่งกลางใจกลางเมืองขอนแก่นบริเวณวัดหนองแวงบึงแก่นนครวัดเก้าชั้นชื่อดังในจังหวัดขอนแก่นในบริเวณแถวๆนั้นซึ่งบ้านหนองไฮเนี่ยอยู่ในบริเวณเส้นรอบเมืองขอนแก่นนะยังอยู่ในตัวเมืองนะก็ถือว่าเป็นเด็กรอบเมืองว่ะใช้ภาษาเข้าใจง่ายๆก็เด็กไทยบ้านนะเนาะ
ไทยบ้านครับแต่งตัวแบบธรรมดาเลยครับ
โอเคกลับมาเล่าที่จุดเกิดเหตุให้หน่อยสิก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นได้ยังไงอ่ะเรามากันห้าคนเนาะกลับมาที่เรื่องนี้เรามากันห้าคนปื้มบอกว่ามีปากมีเสียงกันไปมีปากมีเสียงกับเด็กพวกนี้ได้ยังไง
มีเพราะว่าเด็กพวกนี้เขาเอามีดเข้ามาในที่สาธารณะครับก็เลยบอกปื้มว่าเออให้เตือนน้องหน่อยมันไม่ดีนะเอามีดมาเล่นทีนี้ปื้มก็ไปเตือนน้องๆว่าเออน้องเอามีดมาเล่นทำไม
ไอ้เหี้ยการเป็นพลเมืองดีนี่มันอยู่ยากจริงๆว่ะการเป็นพลเมืองดีนี่มัน
ก็พูดดี
มันก็สร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเราเองได้ในบางครั้งบางคราวเหมือนกันนะ
เกิดเหตุขึ้นเพราะว่าพอมันกำลังจะถึงรถครับมันตะโกนกลับมาด่าพวกผมว่าควยครับแล้วก็ผมก็อารมณ์ขึ้นผมก็เลยตะโกนด่ากลับว่าควยครับก็เลยทะเลาะกันขี่รถบิดหนีไปเลยครับ
โอ้โห เนี่ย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 บางทีเราต้องควบคุมระงับอารมณ์ตัวเองพอมันเกิดเหตุขึ้นมามันก็มีผลเสียมากกว่าผลดีจริงๆเห็นด้วยกับการไปเตือนน้องเรื่องมีดนะแต่การไปโต้เถียงกับเขาแล้วด่ามีปากมีเสียงกันแบบเนี้ยมันก็อันตรายเหมือนกันยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันเองก็ถืออาวุธด้วยการที่มันจะเกิดคึกคะนองขึ้นมาและเอามีดมาจนเป็นเหตุการณ์แบบเนี้ยเกิดขึ้นมันก็มีความเป็นไปได้คนมันถืออาวุธคนมันถือมีดคนมันถือปืนอะใจมันขึ้นเด้น้องบาสบางทีมันก็ไม่รู้หรอกว่าผลที่ตามมาจะเป็นยังไงมันไม่ได้คิดมันไม่ได้ไตร่ตรองมันเกิดจากความโกรธความโมโหอารมณ์ชั่วขณะณเวลานั้นเด้เอาใหม่นะไล่เรียงเหตุการณ์ใหม่นะมันออกมาก่อนเราจากนั้นสักพักหนึ่งเราค่อยกลับนั่นแปลว่ามันจะมีช่วงเวลาระหว่างที่มันกลับไปแล้วเนี่ยมันน่ะเหมือนกับรอเราอยู่ถูกต้องปะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเหมือนดักรอแบบ
แล้วพอเราออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็มีการขับตามเป็นอย่างนั้นเลยปะ
ใช่ครับขับตามเลยครับ
เดี๋ยวนะจากสวนสาธารณะตรงบริเวณนี้เนี่ยจากเลยวัดหนองแวงมาก็ไปเจอมันมันดักรอเราอยู่เป็นระยะทางรอบเมืองขอนแก่นขับกันไปขับกันมาหลบหนีกันไปตามล่ากันมาเนี่ยเป็นระยะทางประมาณกี่กิโล
ขับหนีทันครับ ประมาณสักสามกิโลได้ครับ
ความเร็วเท่าไหร่ตอนขับเนี่ย
แปดสิบถึงร้อยครับ
ก็คือเรียกว่าหนีตายเลย
ใช่ครับเพราะว่ามันมาเยอะมากครับแล้วผมก็มีแค่สอง
เราไม่ขับไปที่คนเยอะๆหรือไปที่โรงพักอะครับ
ตอนที่จะเลี้ยวไปโรงพักพอดีรถมันติดพอดีครับมันเลี้ยวไปไม่ได้ครับผมก็เลยบอกแฟนผมให้ตรงไปเลยครับไปอีกทางหนึ่งครับ
แล้วก็เป็นไปตามเหตุการณ์ที่เราเห็นตรงนั้นเลย
ใช่ครับ
โอเคบาสพี่ว่าเรื่องนี้เราปล่อยผ่านไม่ได้นี่มันเป็นภัยกับชาวจังหวัดขอนแก่นนี่มันเป็นภัยกับทุกๆคนในขอนแก่นเด็กกลุ่มนี้มันคือคนร้ายที่เราไม่สามารถปล่อยผ่านได้เรื่องนี้รุนแรงและร้ายแรงมากๆนี่มันเป็นการพยายามฆ่ามันถืออาวุธที่มันก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตได้และเหตุการณ์นี้มันอาจจะทำให้ปื้มหรือบาสตายก็ได้ไม่ใช่แค่การเอามีดฟันแต่มันหมายถึงการขับรถด้วยความเร็ว
ใช่
แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในตัวเมืองขอนแก่นมันเร็วมากตายเพราะขับรถก็ได้แล้วแม่งผ่าไฟแดงด้วยใช่ไหม
ผ่าไฟแดงครับ
เดี๋ยวพี่กัสจะช่วยดูเรื่องเกี่ยวกับคดีความให้พี่กัสจะช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถเราจะต้องจัดการบักหานี่และดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเราจะไม่ยอมเราจะไม่ให้พ่อแม่มันมาเอากระเช้ามันมาไหว้เราเราจะไม่ให้มันมากราบตีนเราแล้วเรื่องนี้จบไม่เรื่องนี้มันคือชีวิตของปื้มและบาสมันคือความปลอดภัยของคนในจังหวัดขอนแก่นด้วยไอเด็กพวกเหี้ยเนี้ยต้องได้รับบทเรียนไอเด็กพวกเหี้ยเนี้ยต้องได้รับกรรมและชดใช้ในสิ่งที่มันทำทุกคนจะต้องได้เห็นคลิปวิดีโอนี้ทุกคนจะต้องได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับบาสกับปื้มทุกคนจะต้องได้เห็นว่าพวกเด็กเหี้ยพวกนี้มันมีพฤติกรรมยังไงบ้างชาวขอนแก่นทั้งหมดกำลังไม่ปลอดภัยจากไอเด็กพวกเหี้ยนี้โอเคน้องบาสเดี๋ยวเราอัปเดตกันครับผมขอบคุณมากๆครับ
ใช่ ครับ ครับขอบคุณมากครับ
เนี่ยเรามาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพเหตุการณ์ตรงบริเวณนั้นได้ไม่กี่วินาทีหลังจากเกิดเหตุเนี่ยพี่แก๊สแม่งขับผ่านเลยนะกูจะกลับสตูกู จุดที่เกิดเหตุตรงนี้อยู่ห่างจากสตูกูไม่เกินหนึ่งกิโลเมตรมันใกล้มากแล้วกูต้องผ่านตรงนี้ในการเข้าสตูดิโอกูทุกวันนะมึง มึงคิดดูว่าถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ในหน้าสตูดิโอและละแวกใกล้เคียงสตูดิโอกูที่อยู่ในเมืองขอนแก่นกูจะต้องรู้สึกยังไงอ่ะมึงเข้าใจปะมึงดูนะมันขับกันมามีประกบมาสองคันน้องคันทางขวาเนี่ยคือโดนดักหน้าโดยคันที่สองที่ขับเข้ามาแทรกด้านหน้าน้องไปไม่ได้แล้วก็เลยหักเข้าฟุตบาทคันที่หนึ่งคันที่สองคันที่สามตามมาและน้องคันทางขวาสุดริมฟุตบาทคันคันแรก ลงเสร็จปุ๊บบักหานั่งซ้อนสามมาคันแรกกับคันที่สองลงมา บักคันที่สองวิ่งมาสองคน บักคันนั่งหลังสุดวิ่งมาฟันฟันเสร็จปุ๊บเนี่ยสามคนเห็นว่ามีคนที่สอนคนแรกกับสองคนที่สอนคันที่สองวิ่งลงมาเป็นสามคนตามทันใช่ไหม แล้วแม่งฟันเลยดูดิดูดิ
อันนี้ก็เพื่อนวิ่งมา
คันที่สี่ตามมาทีหลัง
ขับมาดูอีกใช่
และทั้งหมดสี่คันเก้าคนเสร็จปุ๊บเนี่ยเดินขึ้นมา สบายใจเฉิบมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่เหลือไม่มีใครลงขับตามและจอดเฉยๆเห็นมีดไหมเนี่ยเนี่ยมีดนะเนี่ยดำๆเส้นดำๆเนี่ยมีดนะมีดสปาต้านะความยาวคือหนึ่งแขนคนนะแล้วน้องก็นอนจมกองเลือดอยู่ตรงนี้เลยถ้าใครได้ดูคลิปนี้นะครับช่วยกันแชร์เนาะเราจะได้ตามจับตัวคนร้ายทั้งหมดได้นะครับเผื่อจะไปถึงเจ้าของรถที่เห็นเหตุการณ์ตรงนี้นะครับเราสามารถเอากล้องวงจรปิดมาได้นะครับทุกคนสวัสดีครับพี่บีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนที่เราจะเริ่มในประเด็นที่โหสะเทือนขวัญสั่นประสาทเขย่าเรียกว่าความรู้สึกต่อประชาชนในจังหวัดขอนแก่นอย่างมากล่าสุดช่องเจ็ดช่องสามช่องเก้าช่องสิบเอ็ดได้โพสต์ลงไปในสื่อต่างๆแล้วก็มาสัมภาษณ์น้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกับตอนนี้เนี่ยเราก็มีการดำเนินการในการแจ้งความแล้วก็ดำเนินการต่างๆไปหลายขั้นตอนพอสมควรเลยและที่สำคัญมีการกดไลค์กดแชร์กันในเพจต่างๆนะครับณตอนนี้นะเฉพาะชาวขอนแก่นเนี่ยน่าจะหลักหมื่นแชร์แล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญมากๆกับชาวขอนแก่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นประชากรอาศัยอยู่ในจังหวัดขอนแก่นเหมือนกันและที่สำคัญไปกว่านั้นผมได้มีโอกาสเห็นเหตุการณ์นี้แบบสดๆกับตาตัวเองไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อนครับว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นเคยได้ยินเคยได้เห็นในหนังหลายๆเรื่องเคยได้มีการเล่าสู่กันฟังว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแต่ไม่เคยสักครั้งในชีวิตนี้ที่ได้เห็นกับตาตัวเองแบบจริงๆไม่คิดไม่ฝันจริงๆครับว่าวันนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นน้องผู้ชายผู้เสียหายที่อยู่กับเราในกลุ่มตรงนี้ครับชื่อว่าน้องบาสตอนนี้น้องอยู่ที่โรงพยาบาลครับกำลังเฝ้าแฟนน้องที่ชื่อว่าปลื้มนี่คือผู้เสียหายที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ทั้งสองคนคือน้องบาสที่อยู่ในสายกับเรากับน้องปลื้มแฟนของน้องบาสครับตอนนี้น้องปลื้มเรียกว่าอาการสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาลเกือบจะต้องเสียนิ้วทั้งสามนิ้วของน้องไปก็คือนิ้วกลางนิ้วนางแล้วก็นิ้วก้อยจากเหตุการณ์ถูกวัยรุ่นม.ต้นสิบกว่าคน สี่ถึงห้า คันขับมอเตอร์ไซค์ไล่ล่ากลางเมืองกรุงขอนแก่นแล้วฟันกันแบบเรียกได้ว่าไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยจริงๆครับนี่คือเรื่องราวสรุปสรุปที่เกิดขึ้นครับพี่บี บาสเล่าให้พี่บีฟังหน่อยครับ
ได้
ก็คือตอนแรกครับผมก็ไปเล่นที่บึงกับแฟนแล้วก็ไปเจอน้องๆสามคนครับเป็นน้องๆที่รู้จักกันอยู่แล้วครับ
ครับ ญาตินะน้องบาสอายุเท่าไหร่
สิบเจ็ดปีครับ
เพิ่งสิบเจ็ดแล้วแฟนล่ะครับ
อีกสองเดือนจะสิบแปดครับ
อ่ะโอเคได้ครับต่อเลยครับ
แล้วทีนี้กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เหมือนจะมาหาเรื่องอยู่แล้วครับเพราะว่าเขาพกมีดมาครับทีนี้ผมเห็นเขาเดินมาครับพร้อมถือมีดมาผมก็เลยตักเตือนว่ามันไม่ดีนะเพราะว่ามันเป็นที่สวนสาธารณะครับ
สภาพจิตใจน้องบาสตอนนี้ยังยังไม่ค่อยปกติไหมผมขออนุญาตสรุปให้ให้พี่บีฟังดีกว่านะจะได้กระชับเนาะจะได้ใช้เวลาได้ได้ได้สั้นขึ้นดีกว่าครับแล้วถ้ามีตรงไหนที่พี่อธิบายแล้วบาสมองว่ามันไม่ไม่ถูกต้องก็แย้งได้เลยโอเคไหมครับน้องบาส
คือคือ ได้
โอเคครับ
เนาะเพราะว่าตอนนี้สภาพจิตใจน้องก็คือต้องบอกว่าแย่มากๆจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลองนึกสภาพฮะถ้าเกิดมีใครคนหนึ่งจะต้องเจอเหตุการณ์แบบเดียวกันกับที่น้องบาสเจอครับมีวัยรุ่นไล่ล่าขับทั่วเมืองนะครับพี่บีน้องพยายามเอาชีวิตรอดจากการขับมอเตอร์ไซค์ด้วยความเร็ว แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงน้องผ่าทุกแยกไฟแดงหลบหนีทุกช่องทางแล้วแต่จนแล้วจนรอดก็มาจนมุมตรงจุดเกิดเหตุที่ผมบังเอิญไปเจอเหตุการณ์แบบสดๆจริงๆเลยครับน้องพยายามหนีแล้วแล้วลุมฟันนะครับโอ้โห ถ้าเป็นเราอะครับอุ้ยสติขวัญกระเจิงหมดอะเนอะเนอะตอนนี้น้องก็ไม่ปกติแล้วอะครับเอาตรงๆ
แปรปรวน ใช่ใช่
แจ้งความเรียบร้อยครับตอนนี้รู้ตัวแล้วครับเหลือพรุ่งนี้ไปยืนยันครับออกหมายจับครับ
ตำรวจแม่งออกหมายจับให้ด้วยเลยอะคำถามคือน้องจะต้องจัดการยังไงเพื่อให้สุดท้ายปลายทางของเรื่องนี้จบลงที่ไอเด็กเวรพวกเนี้ยมันติดคุกครับ
คือก็ดำเนินการไปตามกระบวนการตามกฎหมายนะแต่คนที่มีส่วนสำคัญนะทางภาษากฎหมายเขาเรียกว่าประจักษ์พยานเชื่อว่าคดีนี้เนี่ยสบายสำหรับคุณตำรวจแน่ๆส่วนในเรื่องของการกระทำความผิดนะก็จะถึงขั้นอันตรายสาหัสนะครับเป็นข้อหาการทำร้ายร่างกายนะครับระวังโทษตั้งแต่หกเดือนถึงสิบปีแล้วถ้าเกิดสาหัสก็เพิ่มโทษขึ้นมาปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง สองแสน บาทแล้วคนไม่ใช่คนทำคนเดียวนะคนที่มาร่วมกันเนี่ยขับรถมาด้วยกันเนี่ยถือว่าเป็นตัวการร่วมโดนไปด้วยนะครับ
หมายความว่าโดนเท่ากันหมดเลยเหรอ
ถูกต้อง
เท่ากันกับคนฟันเลยเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย เฮ้ย
โดนทั้งเก้าคนเลยเหรอครับ
ก็ใครที่อยู่ในเหตุการณ์บ้างล่ะครับเป็นตัวการร่วม
โคตรซวยเลย ไอ้นั่งมาด้วยโคตรซวยซวยชิบหาย ถือว่าไม่ห้ามเพื่อนแม่งโดนเท่ากับฟันเลยเหรอ มันจะยุติธรรมกับคนที่ฟันกับคนที่ไม่ฟันเหรอครับ อย่างนั้นพี่บีในเชิงกฎหมาย มันใช่เหรอฮะอันนี้โทษทีนะที่ผมแบบผมรู้สึกประหลาดใจ
เอ่อ อัน อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวการที่รับโทษเท่ากันแต่ศาลจะพิจารณาโทษยังไงก็ได้
อ๋อ โอเค นี่เป็นแค่คดีความเดียวแล้วคดีอื่นมีอีกไหมครับ
เอ่อหลักๆนะในในส่วนของคดีอาญาที่คิดว่าน่าจะมีก็คือในเรื่องของเอ่อทำให้เสียทรัพย์นะครับแล้วก็
พยายามฆ่าดิอย่างนี้เข้าข่ายไหมอะ
พยายามฆ่าได้ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
พยายามฆ่าได้
ผมแจ้งไปแล้วครับว่าพยายามฆ่าครับ
ดีบัสเอามันหนักๆ
ยอด
คือการใช้มีดเนี่ยฟันตรงไหนอ่ะ
เอ่อเล็งตรงหัวครับเพราะว่าแฟนบอกว่ามันจะฟันหัวเลยครับ
เขาบังนึกออกป่ะจังหวะที่บันแล้วฟันมาเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันก็โดนโดนนิ้วไงแต่เขาฟันที่หัวฟันที่หัว
อืมอืมอืมเออบาง โดนนิ้ว ใช่
แล้วโดนนิ้วขาดแล้วจากนั้นเขาวิ่งหนีกันเลยเหรอหรือยังไง
ก็ขึ้นรถหนีเลยครับตามในคลิปเลยครับพี่บี
หลังจากนั้น
แล้วเดี๋ยวเขาอาจจะไปพูดครับพูดว่าเฮ้ยก็ฝั่งนี้เขาด่ามาเลยโมโหแล้วเป็นบันดาลโทสะบันดาลโทสะต้องเกิดขึ้นณขณะนั้นนี่ก็หายไปพักหนึ่งถูกไหม
ใช่ครับหายไปพักหนึ่งเหมือนไปดักครับแล้วก็เอารุ่นพี่มาด้วยครับ
อ๋อ
ใช่ไปไปวางแผนนี่แสดงว่าไตร่ตรองไว้ก่อนด้วย
พยายามฆ่าไตร่ตรองไว้ก่อนเจตนาโทษยังไงครับขอฟังกันพอหอมปากหอมคอ
คือคือคือทั้งหมดเนี่ยเอาง่ายๆนะเรื่องของโทษของการฆ่าเนี่ยนะมันสูงสุดที่ประหารชีวิตอยู่แล้ว
เด็กพวกนี้ไม่น่าโดนอ่ะมันเด็กน้อยมันน่าจะโดนลดโทษครึ่งหนึ่งแม้ตามแบบตามเยาวชนเรามันรู้นิติภาวะอะไรอย่างเงี้ยปะ
แต่ดูแล้วอาจจะมีคนได้เข้าสถานพินิจนะนอกจากนั้นครับอันนี้ขอเตือนเตือนน้องๆทุกคนที่ฟังด้วยนะการทำอันตรายต่างๆเนี่ยเราไม่ได้เดือดร้อนคนเดียวนะพ่อแม่เราเดือดร้อนด้วยเพราะอะไรรู้ไหมคุณปลื้มสูญเสียนิ้วไปนะคุณสามารถเรียกร้องค่าเสียหายได้ด้วยนะแล้วใครใช้อะเด็กไม่มีเงินใช้ก็ต้องไปเรียกร้องกับบิดามารดาผู้ปกครองของเขาค่าเสียหายที่รถเสียหายก็เรียกได้ค่าเสียหายทางร่างกายและจิตใจเรียกได้ทั้งหมดครับ
มีข่าวดีก็คือน้องเนี่ยตอนนี้รักษาพยาบาลแล้วก็คุณหมอสามารถต่อนิ้วน้องได้และมีโอกาสที่จะกลับมาใช้งานได้แต่ยังไงก็คิดว่ายากที่จะกลับมาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม
บอกจำนวนตัวเลขได้ไหมครับเป็นหลักก็ได้ว่ามันมันมันมากเท่าไหร่
นะ ใช่แต่นับไม่น่าใช่หลักหมื่นแน่ๆแหละ
บาสได้คิดเรื่องนี้ไว้ยัง
ไว้แล้วครับ
เล่าให้ฟังหน่อยสิ
เอ่อคุณตาของแฟนผมครับว่าจะเรียกสักเจ็ดหลักครับหกหกหลักผมพูดผิดครับหกหลักครับ
อืม
หกหลักเองเหรออะไรอ่ะ
ในเรื่องของการทางคดีส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นทนายนะครับเขาจะเรียกให้สูงไว้ก่อนเดี๋ยวศาลจะปรับลดลงมาตามความเหมาะสมเองแต่ถ้าเกิดไปเรียกน้อยแล้วมันจริงๆควรจะได้เยอะศาลสั่งให้เยอะไม่ได้พิพากษาเกินคำขอไม่ได้
เยอะกว่าที่เรียกไปไม่ได้สุดท้ายท้ายสุดของเรื่องนี้บาสก็ไม่สามารถเรียกเกินกว่าที่มันควรจะเป็นที่ศาลจะพิจารณาได้เหมือนเดิม
แล้วยังมีในเรื่องของการทนทุกข์ทรมานทางจิตใจด้วยคือมาตราสองแปดแปดนะครับโทษสูงสุดมันคือประหารชีวิตอยู่แล้วก็เริ่มจากตรงนั้นลงมาแล้วก็ลดลดหลั่นลงมาโทษฆ่าคนตายเนี่ยมันสูงสุดแล้วพยายามฆ่าก็จะลดหลั่นลงมาหน่อยหลั่นลงมาอีกเป็นเยาวชนอ่ามีโอกาสได้ได้นี่ก็จะลดลงมาอีกอย่างเงี้ยครับสูงมาก
เพราะถ้าเรื่องนี้ท้ายที่สุดแล้วเด็กทั้งหมดตรงนี้เนี่ยครับไม่มีใครสักคนที่ได้ติดคุกนะครับเราประชาชนนี่ต้องมานั่งคุยกันใหม่แล้วนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับบาสเนี่ยในกรณีแบบนี้ผมเคยไปได้ข้อมูลจากหน่วยงานรัฐบาลมาครับว่า
คือคืออย่างนี้
หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากผู้ต้องหาในคดีความที่ออกมาจากคุกอะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่ออกมาก้าวออกมาหนึ่งร้อยคนเนี่ยจะมีหกสิบคนที่กลับเข้าไปทำในแบบเดิมๆครับหวั่นใจไหมล่ะเออถึงประชาชนถึงมีการคอมเมนต์อย่างดุเดือดมากว่าโทษมันควรที่จะหนักกว่านี้ตามยุคสมัยที่เปลี่ยนไปหรือไม่อย่างไรอ่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เราทุกคนก็ต้องลองตามๆกันต่อไป
อืม คือหลังจากที่น้องบาสแจ้งความมาแล้วนะครับผมตอนนี้ก็มีหมายจับมีอะไรแล้วนะครับเราก็ดำเนินการให้ปากคำชี้ตัวเขาก็จะดำเนินการต่อครับทางพนักงานสอบสวนสอบสวนเสร็จส่งเรื่องให้พนักงานอัยการพนักงานอัยการส่งไปที่ศาลเยาวชนและครอบครัวคดีนี้เป็นคดีของเกี่ยวกับเยาวชนที่เป็นคดีอาญาในช่วงที่ไปถึงชั้นอัยการครับตัวผู้เสียหายอ่ะน้องบาสน้องปลื้มเนี่ยนะครับก็ไปให้ทางคุณอัยการเนี่ยเรียกร้องค่าเสียหายให้ด้วยได้เลย
แสดงว่าหลังจากนั้นก็ขึ้นศาลกันแล้วก็มีการตัดสินศาลหนึ่งศาลสองศาลสามตามความเหมาะสมไปหากทางคนร้ายไม่พอใจต่อการตัดสินของศาลในแต่ละชั้นถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเคอ่ะและนี่คือทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับเรื่องราวนี้ครับวันนี้ได้รับเกียรติจากทางพี่บีนะครับมาให้ความรู้แล้วก็แนะนำการจัดการในเรื่องขั้นตอนในทางกฎหมายต่อจากนี้ขอบคุณมากๆครับบาสบาสเรื่องอันเนี้ยบาสคิดว่าคือพี่คิดว่าสุดท้ายแล้วเก้าคนน่ะมันอาจจะไม่เฮี้ยทั้งเก้าอ่ะ
ใช่ครับผมก็คิดอย่างนั้นครับ
ณตอนนั้นเวลานั้นมีใครห้ามไหมมีใครบอกเฮ้ยมึงอย่าพอแล้ว
ไม่มีครับไม่มีเลยครับยกเว้นพลเมืองดีครับ
เฮ้ยบาสวันที่เราจะได้เจอหน้ามันวันที่เราจะได้เห็นหน้ามันวันที่มันจะไปโรงพักวันที่มันจะขึ้นศาลเราจะติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดในทุกๆขั้นตอนเราจะอยู่ข้างๆบาสจนวินาทีสุดท้ายที่คนร้ายทั้งหมดได้รับการลงโทษและนี่คือสวนสาธารณะบึงแก่นนครนะครับนี่เลยสนามเด็กเล่นจุดตรงนี้คือจุดที่ต้องบอกว่าชาวขอนแก่นเนี่ยมาใช้เป็นสถานที่ในการท่องเที่ยวเล่นแล้วก็พักผ่อนเป็นประจำรวมถึงตัวกูเองด้วยนะกูก็มาที่นี่เป็นประจำเลยมึงไม่น่าเชื่อว่าสถานที่เด็กเล่นตรงนี้จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้นะครับจริงๆที่นี่ถือว่าเป็นสนามเด็กเล่นที่ใหญ่มากๆในขอนแก่นนะครับจากสวนสาธารณะด้านหน้าประตูทางเข้าที่มีป้ายทางเข้าขึ้นมาเนี่ยตรงมาตรงนี้คือเรียกว่าสุดทางของสวนสาธารณะด้านในสุดเลยน้องบาสอยู่ตรงบริเวณประตูสีน้ำเงินตัวนี้ส่วนคนร้ายเนี่ยก็จะอยู่ตรงบริเวณม้าแดงตรงนี้ด้านในสุดของสนามเด็กเล่นที่นี่นะครับซึ่งกองกันอยู่เนี้ยกระจายกระจายอยู่บริเวณนี้สิบกว่าคนนี่คือจุดที่มันควงมีดกันเลยแล้วบาสก็มองเห็นจากตรงนั้นมาว่ามันมีการควงมีดกันก็เลยเดินเข้ามาเพื่อที่จะมาเตือนน้องๆว่าเฮ้ยอย่าเล่นแบบนี้นะมันเป็นที่สาธารณะ
ใช่ ใช่
ซึ่งมันอันตรายหลังจากที่มีการเตือนน้องๆแล้วน้องๆแม่งก็กลับไปที่มันตะโกนด่าเราคือรั้วตรงนี้เลย
รั้วตรงนี้ทางเข้าครับ
จากตรงนี้เนี่ยจนถึงริมถนนอยู่ไม่ไกลประมาณสักน่าจะราวๆ สามสิบถึงห้าสิบ เมตรอยู่ระหว่างประมาณนี้ก็มีการตะโกนเข้ามาเลยเราก็อยู่ที่นี่แล้วก็มีการโต้เถียงกันนิดหน่อยรปภเห็นได้ยินจากบริเวณด้านหน้ารปภเดินมาหาเลยนั่นแปลว่าเสียงที่มีการโต้เถียงกันเนี่ยก็ต้องดังพอสมควรที่จะทำให้รปภจากตรงนู้นเลยนะระยะทางน่าจะประมาณสัก
ใช่
หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เมตรได้เขาได้ยิน
ได้ยินครับแล้วก็เดิน
แสดงว่าก็ดังมากๆเลยนะโอเคครับและนี่คือ สถานที่จุดเกิดเหตุและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นก่อนที่บาสจะขับรถมอเตอร์ไซค์หนีตายและถูกคนร้ายเรียกได้ว่าตามล่าขับอ้อมเมืองขอนแก่นเลยให้ทุกคนได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดจริงๆตรงนี้จากปากผู้เสียหายและจุดเกิดเหตุครับทุกคนไปเดี๋ยวเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นยังไงเนาะก็ต้องฝากติดตามกันเมืองขอนแก่นมันเจริญนะเว้ยมันเจริญมากกูไม่คิดว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในใจกลางเมืองถ้ามันอยู่ในหน้าห้านหมอลำหรือมันอยู่ในนอกตัวเมืองนอกอำเภอเมืองเฮ้ยกูเข้าใจเว้ยว่ามันเกิดขึ้นได้เป็นเรื่องแบบที่มันไม่ได้เกินความคาดหมายนักอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันอยู่ในตัวเมืองขอนแก่นแบบเนี้ยเฮียไม่ได้ไม่ได้ไอสัตว์ยังไงก็ไม่ได้จริงๆว่ะเอาละครับทุกคนผมและอูจุนกับ The Gang HI-END ของเราตรงนี้เรามีแบรนด์ขนมเจลลี่เป็นของตัวเองแล้วครับและอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันว่าตอนนี้มันมาถึงที่สตูดิโอของเราเรียบร้อยแล้ว นี่คือขนมไฮโยเจลลี่ของเราหนึ่งล้านซองนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่าข้างในเป็นยังไงบ้างเยอะมากเห็นไหมยังไม่หมดนะยังไม่หมดนะข้างในยังมีอีกนะครับเฮ้ย นี่คืออะไรเนี่ยโอ้แอบนอนโอ้นอนอยู่เรื่อยเลย
เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 มาขโมยเยลลี่นะ
เฮ้ย
ผมเตรียมไว้ให้ลูกค้า
อันนี้คือบริการเหรอ
ถูกต้องถูกต้อง
คุ้มกันเจลลี่
ผมคุ้มกันเยลลี่ผมเป็นคนดูแลทั้งหมดนี้เอง
เฮ้
เอาไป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 
ย สุดยอดไปเลยเอาล่ะครับทุกคนและนี่คือเจลลี่ของพวกเรานะครับเฮ้ย ใครอยากจะสั่งซื้อนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ช่องทางด้านล่างตรงนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอกดลิงก์ใต้คลิปนะครับผมอย่าลืมไปสั่งความอร่อยเพราะเราจะส่งให้ถึงคนถึงบ้านเลยทีเดียวแล้วเจอกันนะครับผมขอบคุณครับ
ไม่ไม่เป็นไรน้องพี่ก็เอาหมดเนี่ยเอาล้านซอง
เฮ้ย
เฮ้ยฉี่แล้วไม่ฉี่
เฮ้ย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 
อย่าฉี่ตรงนี้ดิ
เออตอนนี้มันเป็นที่เก็บเจลลี่แล้วยังไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ได้ฉี่เมื่อกี้ออก